ชุดทำงานครับ มีคนบอกว่ารองเท้าสวยครับ อันนี้คือผลงานที่ทำเมื่อวานนะครับ โอ้จะสลับกล้องยังไงเนาะถ่ายคลิปสลับกล้องไม่เป็น เอาอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยนี่น้ำส้มควันไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝั่งนี้ได้เยอะกว่า แต่ฝั่งนี้ได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะฮะโอ้ยยุงเยอะ นี่นะฮะ อันนี้คือไม้ อันนี้คือไม้กระถินสดๆนะฮะ นี่นะฮะ โอ้แท่งใหญ่ๆ <laughs> แรงไม่ถึง นี่นะฮะก็ถือว่าได้ผลดีนะครับ โอ้ ได้เยอะนะนี่ เออ ถังรุ่นนี้ดีจริงๆครับ อุ้ยอุ้ยบางคนบอก เอ้ย มึงเฮ็ดถัง ทำถังด้วยเหรอ หมายถึง บางคอมเมนต์เขาบอกว่า ผมผลิตถัง ยุงเยอะ หมายถึงเป็นถังไอ้เนี้ย ผมไม่ได้ทำ แต่อันเนี้ย ผมทำ <laughs> ครับผม อ่ะ ขอบคุณมากครับผม ที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ